อ้าวมอเตอร์อะไรคะเนี่ยใช้ไฟแบตเตอรี่ด้วยเป็นไฟแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะคะตัวนี้โอ้ดูดน้ำแรงมากเลยค่ะตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไปเลยค่ะเราไปดูการซ่อมตัวนี้กันค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาซ่อมปั๊มไดโว่ DC นะคะ ตัวนี้เป็นปั๊มที่ใช้กับแบตเตอรี่รถยนต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ลูกค้าบอกว่ามันไม่หมุนนะคะ
นี่เราก็ได้ถอดไว้บ้างแล้วนะ นี่นะครับ
เป็นทุ่นนะคะ
รู้สึกว่ามันจะ
ติดหมดเลยลูกปืนสองข้าง
น่า น่าจะเป็น
แล้วก็ตัวแม่เหล็กทุ่นก็เป็นสนิม สามารถพันได้ค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ถ่าน พันใหม่เปลี่ยนถ่านเปลี่ยนลูกปืนนะครับ
ค่ะ เนาะ อาการที่จะซ่อมวันนี้ก็คือ พันขดลวดทองแดงใหม่ เปลี่ยนถ่าน เปลี่ยนลูกปืนนะคะ เพราะว่า สภาพอย่างที่เห็นเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ช่างทองทำความสะอาดทุ่นเสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะพันขดลวดทองแดงเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้มันย้อนแสงเมช่างก็เลยถ่ายฝั่งหนึ่งให้รับชมนะคะ เดี๋ยวเรา มาดูตอนทำความสะอาดเสร็จเลยนะคะ ตอนนี้ช่างทองได้ พันมอเตอร์เข้าไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ พันขดลวดเข้าไปแล้วนะคะ นี่คือปั๊ม DC เนาะ ไดโวนะคะ ใช้แบตเตอรี่รถยนต์นะคะ เห็นไหมคะ พี่ทองหมุนให้ดูหน่อยค่ะ เนาะ นี่ค่ะ ทำความสะอาดแล้วก็พันขดลวดทองแดงเข้าไปแล้วนะคะ มีช่างซูมให้ดู ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกทีตอนที่ช่างทองพันเสร็จแล้ว แล้วก็อาบน้ำยาเนาะ ค่ะ แล้วก็พร้อมประกอบส่งลูกค้านะคะ นี่คือของลูกค้า เอฟ ซี ในช่องเมียช่างนะคะ เนาะ ก็จะเจ้าเดียวกันมาให้พันสองตัวค่ะ ขออภัยด้วยจริงๆที่เมียช่างต้องมาถ่าย ตอนนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มืดแล้ว ช่างทองก็พยายามจะเร่งให้ลูกค้า นะคะ แล้วก็ถ่าย ได้ประมาณนี้เนาะ ค่ะ ตอนนี้พันมอเตอร์เสร็จแล้วนะคะ แล้วช่างทองกำลังจะอาบน้ำยาค่ะ ค่ะ อาบสองด้านเลยนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็มาประกอบมอเตอร์ แล้วก็รอลูกค้ามารับของนะคะ
มือดึกแล้วมือไม้อ่อน
ดึกนะมือไม้อ่อนเหรอคะ
เป็นคนมือไม้อ่อนครับ
จริงๆใช่ไหมเมื่อกี้
เป็นคนมือไม้อ่อนครับ
เดี๋ยวจะลงให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เมื่อกี้นี้ไม่ตัดออกนะ อย่าดราม่านะคะ ช่างทองมือไม้อ่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาประกอบมอเตอร์ตัวนี้กันนะคะ เป็นไดโว่ DC ใช้แบตเตอรี่รถยนต์นะคะ เนาะ การทำงานของเขาก็ใช้แบตเตอรี่รถยนต์นะ ค่ะ เสร็จแล้ว เพิ่มรอบด้วยนะคะ เพราะว่า ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นเลยว่าขดลวดอะเต็มร่องมอเตอร์ ช่างทองหมุนให้ดูหน่อยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ไปดูตอนที่เราถอดกันเนาะ ภาพที่ถอด เดี๋ยวแม่ช่างจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ตอนที่เราถอดมอเตอร์จะไม่เต็มร่องขนาดนี้นะคะ เนาะ ตอนนี้ช่างทองได้เพิ่มขดลวด เพิ่มเบอร์เบอร์ลวดนะคะ เพื่อให้มันแรงขึ้นเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนประกอบพรุ่งนี้เช้าเลยจ้า
ค่ะ ตอนนี้พันมอเตอร์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อาบน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะประกอบแล้วจ้า ช่างทองก็จะมาขัดหัวคอมนะคะ ด้วยกระดาษทรายจ้า
ก็จะให้ดูนี่นะครับ ลูกปืนเก่าถ่านเก่าเนาะ
แล้วก็จะให้ดูลูกปืนเก่าเนาะ
ถ่านเก่าก็จะเปลี่ยน
แล้วก็ถ่านเก่านะคะ ซึ่งถ่านหมดแล้ว เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนถ่านด้วย
เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีเปลี่ยนถ่านแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนกันด้วยเลยค่ะสำหรับปั๊ม DC ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ทุ่นคือพันเสร็จแล้วแยกไว้ก่อน
ก็ใช้ทาง ใส่
ซึ่งสองฐานช่างทองได้ไปทำความสะอาดมาแล้วนะคะ
อืม อืม ไม่ให้สายมันแข็ง
ให้ประมาณนี้นะคะ สายตรงนี้ต้องห้ามแข็งนะคะ เพราะว่าไว้เวลาสปริงถ่านเนาะ เวลาถ่าน ตอนถ่านใช้งานนะคะ
ก็ นี่นะครับก็พอดีนะ ถ้าเลยมามันจะหลุดออกนี่นะ นี่นะผมจะใช้อยู่ประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็ตอนนี้เปลี่ยนลูกปืนนะครับ
ก็เราเปลี่ยนลูกปืนเลยค่ะ ลูกปืนจะใส่ตรงแกนทุ่นตรงหัวคอมนะคะ นี่คือลูกปืนเก่านะคะ อันนี้ลูกปืนใหม่
ดึงออกเลย โอเค ตัวนี้ก็
นี่ตัวนี้คือตัวเสื้อนะคะ
แล้วก็
สองข้างจะเป็นสนามแม่เหล็ก
ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดแป๊บนึง
เดี๋ยวช่างทองไปทำความสะอาดก่อนค่ะ
แล้วก็ใส่
ความสะอาดเลย
ซองถ่านก่อนนะครับ
เราก็จะมาประกอบกันเลยจ้า
ใส่ซองถ่าน แล้วก็ เช็คถ่านเช็คสปริงถ่านนะครับว่ามัน ตกไหม
แล้วพอเราใส่เสร็จแล้วก็ให้เช็คสปริง เช็คฐาน
อ่า
หมุนดูนะคะ
ถึงว่ามันยังกดอยู่ไหม อันนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ
ช่างทองบอกว่าได้แล้วนะคะ ช่างทองเอียงมาให้ดูนะคะ โอเค นะคะ หมุนให้ดูนะคะ โอเคจ้ะทุกคน ก็ประกอบได้เลย เดี๋ยวจะพาไปลองด้วยนะคะ
นอกก็ ตัวนี้มันจะมี ตัว ปากริมอยู่นะ เราก็หาตรง
มันจะมีมาร์คบักไว้นะคะ
ตรงริมนะก็กดเข้าไปนะ
ตรงริมนะคะ
ก็เจอก็น่าจะเป็นตรงนี้นะ
ตอนใส่ต้องใส่ทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสนามแม่เหล็กนะ ตัวเสื้อนะ อย่าลืมตรงมาร์คริมไว้นะคะ มือแข็งๆแล้วกดลงไปทีเดียวนะคะ
ก็
ค่ะ พอประกอบเสร็จแล้วก็
ก็ใส่ตัว
ใส่ชิ้นส่วนเลยค่ะเนาะ ตอนที่เราถอดก็ให้ถ่ายรูปไว้นะคะ จะได้ใส่ถูกเนาะ
อันนี้ก็จะมีซินนะครับ
ตรงที่ช่างทองเอาไขควงจิ้มก็จะมีซีลนะคะ
ตัวนี้มันมี ดินนะ อืมรู้สึกว่าซีลจะหลวม อืมซีลซีลมันต้องเหนืดกว่านี้นะ
จริงๆแล้วซีลมันจะต้องหนืดกว่านี้นะคะ
ซีลหลวม ทำยังไงดีนะ เปลี่ยนซีล
เปลี่ยนซีลอีกจ้ะ เดี๋ยวไปดูซีลตัวใหม่
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยจ้า ตอนนี้ช่างทองได้ใส่ซีลใหม่เข้าไปแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ น็อตมันจะยึดกับเสื้อนะครับน็อตเราได้ร้อยมานะ
ตัวน็อตอะมันจะยึดยึดอยู่กับเสื้อเลยนะคะ
สตาร์ทเลย แล้วก็มาใส่ใบพัดนะครับ เราจะถอดเปลือก จะมีโอลิงนะครับตรงนี้นะ แล้วก็
มันจะมียางโอลิงนะคะ
เช็คโอลิงให้ดีนะครับ โอลิงกันน้ำถ้าเราไม่แน่ใจแล้วก็ใส่ซิลิโคนช่วยก็ได้นะ
ช่างทองบอกว่าให้เช็คโอลิงให้ดีนะคะเนาะ เช็ควงโอลิงให้ดี แล้วก็ถ้าเราไม่มั่นใจหรือเราจะ save อีกก็ สามารถยิงซิลิโคนทับได้อีกนะคะ
นี่เราจะล้างเศษฝุ่นก่อน เราก็จะทำการ
ค่ะ เราก็เริ่มยิงเลยนะคะ เมื่อกี้ช่างทองได้ล้างเศษฝุ่นจาก body ด้านนอกนะคะ เอาซิลิโคนป้ายแล้วก็เช็ดออกนะคะ เป็นการล้างทำความสะอาดเนาะ ตอนนี้ก็ได้ยิงซิลิโคนเข้าไปที่ body ของ ปั๊มไดโว่แล้วจ้า
มันก็มี
เพื่อ save อีกชั้นหนึ่งนะคะ
มันก็มีโอลิงอยู่นะครับ
มันมี O-ring อยู่นะคะ แต่เราก็ save ด้วยซิลิโคนอีกชั้นหนึ่งเนาะ
แล้วก็ ใส่ลงไป ครับ ข้างบนจะมี เป็นกันน้ำนะครับตัวนี้นะ
ขอบฝาเลยค่ะ
แล้วก็ ประกบเข้าไปแล้วก็ขันน็อตตัวโอลิงจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเราคิดว่ามันจะซึมแล้วก็ใช้ตัวนี้ ยิงกันไว้นะ
ค่ะ ประกบเสร็จแล้วเดี๋ยวช่างทองขันน็อตแล้วเดี๋ยวเรามาลอง ดูดน้ำกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราซ่อมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองให้ดูจ้า ตัวนี้คือปั๊ม DC นะคะ ใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้า ช่างทองปล่อยน้ำใส่แล้ว อุ้ยเห็นไหมคะ เนาะ ใช้ได้นะคะ แรงมากด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือน้ำมันน้อยครับมันไหลเข้าไม่ทัน
น้ำมันน้อยนะคะ นี่ถือว่าแรงมากเลยนะคะ โอเค นี่ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้เมียช่างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ลากันไปด้วยน้ำเต็มเลยค่ะสวัสดีทุกๆท่านค่ะ
เดี๋ยวรอน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวรอน้ำ เดี๋ยวรอน้ำอีกแป๊บนึง